การ์ตูนไทย คลาสสิก อย่ารบกวนผี เขียนโดยสรเดช ชาตรี แดดอ่อนลมเย็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งนั่งคุยคลอเคลียกันอย่างมีความสุขละไมจ๋า
อุ๊ยว้าย
พี่เดชเพลียเพลียขอหนุนตักพักใจนะจ๊ะ
จ้า พี่เดชเนี่ย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ถึงขนาดหนุนตักกันแล้วเหรอ กูไม่เชื่อ อีแบบนี้ไม่ช้าก็เร็วอะเสร็จมันแน่พี่โดม ตัดใจซะ กูไม่ยอม ละไมต้องเป็นของกูกูไม่ยอมแล้วพี่จะทำยังไงไอเดชมันทั้งหล่อทั้งรวยพ่อมันมีเงินเป็นล้านๆทั้งไร่นาสวนบ้านรถพอแล้วไอ้เขียวเฮ้ย มันต้องมีวิธีสิวะไปวะ สวมบทโชดชั่วชุดเธอมาทำเมียสิลูกพี่โดม ไม่ได้ ทำอย่างนั้นก็คุกสิวะไอ้เขียวงั้นก็ต้องฆ่าไอ้เดชพอพอมึงพอไอ้บ้าเวลาเย็นย่ำ ถ้าเลิกกลไม่ทำก็ต้องด้วยคาถาอาคมสิวะยิงด้วยพี่ไฟแล้วพี่มีคาถามหาเสน่ห์ไหมสอนน้องบ้างสินะพี่นะกูไม่มีหรอก มึงต้องไปพึ่งอาจารย์คำด้วยฮะอาจารย์คำด้วย แล้วแกอยู่ไหนล่ะอ้าวไม่รู้จักเหรอแกอยู่ที่บางกุดหูลิงโน่นกุดหูลิงโอ้โห มีความหวังแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้เขียวเร็ว อ้าวเฮ้ยนี่มันจะมืดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงพี่ไฟคือ ก็ไม่ห่วงแต่ว่าเหล้าหมดแล้ว อ้าวเวน มันแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน บัดซบเฮ้ย กุดหูลิงอ่ะ 3-4 กิโลเชียวนะไปถึงก็คงมืดนะพี่กูรอไม่ได้แล้วกูใจร้อน แล้วเราจะไปบ้านแกถูกเด้อก็ถามคนสิว่าอย่างโง่ทั้งสองเดินไปตามทุ่งนาเวิงว้างเป็นเวลาที่ตะวันลาลับลงดิน เดินเร็วๆเข้าโว้ย จ้าจ้า ผ่านป่านี้ไปก็ถึงแล้วโว้ย ป่าแถวนี้มัน อะไรมึงกลัวอะไรวะเขียวก็แถวนี้มันน่ะ มันไม่ใช่ถิ่นเราอ่ะมันแปลกๆอ๋อไอ้ตาขาวดูการ์ตูนไทยคลาสสิกมากไปแล้วมึงอ่ะ <laughs> ก็ดูสิพี่กล กิ่งไม้ผี เย้ยนกโว้ยนก <laughs> อ่าฮ่าในที่สุด <laughs> เรามาถึงแล้วบางกุดหูลิงแห่งตำนาน <laughs> นั่นคน พี่ชาย ใครวะอย่านะเว้ย ลุง ใจเย็นลุงคือ บ้านจานคำดวยอยู่ตรงไหน <laughs> อ๋อโน่นบ้านหลังเดียวกลางดงตาลโน่น ขอบคุณจ้าลุงไปว่าเขียว นึกว่าอยากจะลองของ <laughs> เอิมงำงุนง่าง เงียบเฮ้ย เงียบเหงา งุน เฮ้ยหรือว่าจะเป็น โอ้ ใช่อาจารย์คำดวยหรือเปล่า yes โอ้สาธุสาธุ กูรู้กูเห็น <laughs> คนหนุ่มๆก็อยากมีเมียทั้งนั้น <laughs> อาจารย์รู้ น้ำมันพืชเฮ้ยน้ำมันพรายสิวะรวดเร็วเด็ดขาดที่สุดเลยฮะ ใช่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  แล้วมีไหมอาจารย์ อ๋อชัว ว่าแต่ค่าครู นี่จ้า ทันทีเลยจ้า ต่อมาอาจารย์ นี่มันป่าช้านี่ก็ใช่อะเซ่ <laughs> น้ำมันพรายต้องได้จากคางผีผู้หญิงตายทั้งกลมและมึงก็มาได้จังหวะพอดีอันนี้ไงศพเพิ่งฝังไปเมื่อ3 วันนี้เอง ฮะเอาละกูจะเริ่มพิธีณบัดนี้ โอ้ เอาละ ลุกขึ้นมาซะ อย่าให้กูใช้กำลังนะ ลุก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  เฮ้ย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 ช้าช้าอย่างดื้อ ลุกขึ้นมา ลุกลุกลุก ไอ้ลุกสิเว้ย นี่นะ นี่นะ ลุกสิเว้ย ลุกสิเว้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
และย้ำแม่งมากวนกูทำไมเนี่ย
เย้ กูไปก่อนเด้อ อาจารย์
มึงตาย
รอด้วยจาน จานโอ้ยโอ้ยแม่งหายไปแล้ววิ่งเร็วชิบหายโอ้ยกูว่าแล้วโอ้ยกูว่าแล้ว พี่โดมรอด้วย เสียงใครมันไปทำอะไรในป่าช้า ผีจริงผีหลอก นั่นมันไอ้บ้าหยิกนี่นะ จานคำด้วยผีผีหลอก อะไรของมันวะผีผี ไอ้เขียวรอกูด้วย แล้ว เสียงอยู่โน่นอีก2 คน กูนึกแล้ว มันปลุกผีชับก้น แล้วบ้านกูมันอยู่ทิศไหนกันละโว้ย พี่ดอมทางนี้ ไอ้เขียว อย่าทิ้งกูสิ แล้วพี่แล้ว ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องการ์ตูนไทยคลาสสิกฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆขอบคุณครับ